เอาแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้เองเนี่ยนะยังอยู่ในคลิปวิดีโอที่อธิบายถึงระบบ Back Office ของบริษัทนะครับแล้วก็ระบบ เอ ไอ นะครับทั้งหมดเนาะก็คือว่าอันนี้ครับผมก็เราจะสาธิตระบบ Back Office นะครับของบริษัท Unicorn Business Corporation ให้นักธุรกิจมือใหม่เองเนี่ยนะครับผมได้รู้จักระบบ Back Office นะครับผมมากขึ้นเนาะวิธีการเข้าระบบ Back Office หรือการตรวจสอบ พี วี คะแนนหรือการซื้อขายเองเนี่ยนอกจากจะสามารถสั่งซื้อผ่านระบบ เอ ไอ Upsell ได้แล้วเองนะครับมี เอ ไอ ที่เป็นเลขาเราเองเนี่ยเราอ่ะจะต้องเข้ามาตรวจสอบคะแนนของเราหรือการลงผังสมัครนะครับในระบบแดชบอร์ดหลังบ้านนะครับเป็นระบบหลังบ้านของบริษัทนะครับกระบวนการเข้าเนี่ยเข้าไปเลยที่ Internet Explorer นะหรืออินเทอร์เน็ตนะหน้าอินเทอร์เน็ตนะครับหน้าเว็บไซต์เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับผม ดับเบิลยู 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 นะครับ unicorn biz b i z z ai เข้าไปโป้งเสร็จแล้วปุ๊บเองเนี่ยนะครับอ่านประกาศสักนิดนึงนะครับ อ่านประกาศสักนิดนึงว่าประกาศเนี่ยเขาประกาศอะไรในวันที่เราสมัครยูนิคอร์นวันแรกๆอ่ะเราจะต้องทำอะไรบ้างเราควรจะต้องทำให้สมบูรณ์แบบก่อนก่อนที่จะไปสมัครให้กับคนอื่นนะครับตรงนี้เองเนี่ยเขาบอกว่า นักธุรกิจเองเนี่ยจะต้องส่งบัตรประชาชน book bank เพื่อยืนยันตัวตนในการ เค วาย ซี แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับที่เริ่มต้นทำธุรกิจยูนิคอร์นเองเนี่ยไป เค วาย ซี กันเพราะถ้าเราไม่ เค วาย ซี เนี่ยเราจะไม่ได้รับค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับเราจะเขาจะไม่โอนเงินให้เพราะเขาไม่รู้จะโอนให้ใครเพราะเราไม่ไปยืนยันตัวตนนะฮะแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าตัวตนนั้นมันตัวตนเราหรือเปล่าด้วยนะครับกดรับทราบครับระบบนี้เป็นระบบ demo นะครับเป็นระบบ demo ของบริษัทนะครับวิธีการนะโอเคเข้าไปกดโป้งเข้าไป login login เสร็จแล้วเองเนี่ยนะครับผมนะโอเคพอเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วเองเนี่ยวิธีการก็คือเราจะต้อง เข้าไปนะครับเพื่อทำการเอ่อ เค วาย ซี หรือยืนยันตัวตนของเราก็คือกดปุ่มเนี้ยปุ่มไอ้ไอ้แถบสามแถบเนี่ยนะแถบสามแถบตรงเนี้ยกดแถบสามแถบนะกดไปที่แถบสามแถบปุ๊บเสร็จแล้วเองเนี่ยนะครับผมเขาก็จะขึ้นรายละเอียดแบบนี้มาให้นะครับวิธีการก็คืออันที่หนึ่งก็คือเราไปที่ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลส่วนตัวโป้งคลิกมาปุ๊บนะครับอันที่เราต้องเช็คเลยอันที่หนึ่งนะครับก็คือข้อมูลส่วนตัวเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะให้เราเช็คว่าข้อมูลส่วนตัวถูกต้องไหมรหัสนักธุรกิจนะชื่อถูกต้องไหมชื่อถูกต้องไหมอ่ามีรหัสคู่ไหมถ้าไม่มีก็ไม่ต้องมายัดเยียดให้ตัวเองใส่นะครับอาศัยคนเดียวก็ได้วันเกิดถูกต้องไหมเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องไหมที่อยู่ถูกต้องไหมนะครับถ้าถูกต้องอ่ะบัญชีธนาคารบัญชีอะไรนะครับเราพิมพ์เป็นตัวเลขก่อนนะครับธนาคารอะไรเลขบัญชีอะไรชื่อบัญชีว่าอะไรเสร็จแล้วกด save กด save หลังจากนั้นเองเนี่ยกด save เสร็จแล้วกระบวนการนี้เป็นกระบวนการกรอกใบสมัครแต่กระบวนการต่อไปเป็นกระบวนการยืนยันเข้าไปที่เดิมครับไปกดจุดสามจุดและก็ไปที่ ข้อมูลส่วนตัวกดข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้วก็ยืนยันตัวตนเห็นไหมแถวเนี้ยยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนเห็นไหมเห็นไหมยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนไปยืนยันตัวตนยืนยันตัวตนพอเรากดยืนยันตัวตนเสร็จแล้วเองเนี่ยนะครับผมนะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เองเนี่ยนะครับเขาก็จะมีให้ยืนยันตัวตนก็คือวิธีการก็คือ ดาวน์โหลดหรือโหลดนะครับผมสำเนาบัตรประชาชน นะครับสำเนาธนาคารอันนี้อันนี้ด้วยความเป็นระบบ demo เนาะผมก็โหลดเล่น <laughs> นะครับจริงๆอันนี้อันนี้เราโหลดเล่นกันนะฮะแต่ว่าให้รู้ว่าเอ่อให้เราทำตามนี้หนึ่งก็คือเราต้องมีรูปถ่ายบัตรประชาชนสองเราต้องมีรูปถ่ายหน้า book bank นะครับสามเนี่ยเราต้องมีเอ่อรูปถ่ายของบัตรประชาชนคู่กันกับหน้าเราแบบนี้นะคู่กันกับหน้าเราแบบนี้อัปโหลดลงไปแล้วก็กด submit ให้มันดาวน์โหลดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วถ้ายังไม่ทำครบกระบวนการนี้หากเกิดรายได้เกิดขึ้นบริษัทขอสงวนสิทธิ์ไม่จ่ายค่าคอมมิชชั่นเพราะไม่รู้จะจ่ายให้ใครไม่รู้ว่าจ่ายถูกต้องหรือเปล่ามีตัวตนอยู่จริงไหมนะครับขออนุญาตสงวนสิทธิ์การโอนค่าคอมมิชชั่นแต่ขอโฮไว้จนกว่าจะยืนยันตัวตนเราถึงจะโอนค่าคอมมิชชั่นให้สัปดาห์ถัดไปของวันศุกร์นะครับทีนี้ พอเรายืนยันตัวตนเสร็จแล้วเองเนี่ยนะครับยืนยันตัวตนเสร็จแล้วทุกอย่างทุกสิ่งเสร็จแล้วช่วยเช็คทีมงานด้วยว่าทีมงานทำสำเร็จทุกอย่างหรือยังสอนทีมงานด้วยหรือส่งคลิปวิดีโอผมเนี่ยให้กับทีมงานด้วยก็ได้เพื่อให้เขาเนี่ยยืนยันตัวตนนะครับยืนยันตัวตนนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรนะยืนยันตัวตนเสร็จแล้วเองเนี่ยก็คือสมบูรณ์แบบและเริ่มต้นทำธุรกิจได้แล้วนี่คือ part เริ่มต้นในการทำธุรกิจก็คือการยืนยันตัวตนเดี๋ยวเรามาคุยกันในหัวข้อต่อไปนะครับผมในระบบปฏิบัติการหลังบ้านคลิปถัดไปครับผม